สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวพ่อเอนะครับ วันนี้มีเมนูจานเด็ดจานด่วนมาแนะนำกันอีกแล้วครับ เมนูผัดสะตอใส่หมูสามชั้นรสเด็ด ใครทำตามก็อร่อยแน่นอนครับก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมที่เราจะต้องใช้กันก่อนเลยครับ มีหมูสามชั้นนะครับหั่นชิ้นตามชอบครับ250 กรัม สะตอ120 กรัม หอมแดง 5 หัวนะครับ กระเทียม 4 กลีบ พริกแดงจินดา 8 เม็ด หรือเผ็ดตามชอบได้ครับ ใบมะกรูด 3 ใบล้างทำความสะอาดแล้วก็เด็ดแบ่งครึ่งมาก่อนนะครับ พริกชี้ฟ้าแดง 1 เม็ดหั่นเฉียง กะปิ 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวนะครับ 1 ช้อนชาพูนๆหน่อยครับ วัตถุดิบมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกเลยผมก็จะลวกสตอก่อนนะครับตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอาสตอที่เราเตรียมไว้นะครับลงไปลวกก่อน เพราะว่าบางท่านก็จะแพ้สตอนะครับแพ้เพราะว่าบางทีเรานำไปผัดแล้วเขาจะกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับจะทำให้เวียนหัวได้ พอดีคนที่บ้านแพ้ก็เลยต้องลวกก่อนนะครับ ก็เป็นข้อดีครับลวกแล้วเราก็นำไปแช่ในน้ำอุณหภูมิธรรมดาก่อนนะครับเพื่อคงความสวยความเขียวไว้ด้วยนะครับ พอสตอสุกดีแล้วนะครับเราก็นำไปน็อกในน้ำเย็นเลยครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เราละลายกะปินะครับใส่กะปิที่เราเตรียมไว้1ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไป ตามด้วย น้ำตาลมะพร้าวนะครับ1ช้อนชาพูนๆใส่ลงไป เติมน้ำอุ่นครับประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะครับ ทีนี้เราก็ผสมให้เข้ากันก่อนครับ พอละลายเข้ากันดีแล้วเราก็ไปเตรียมพริกแกงครับ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมพริกแกงสำหรับผัดนะครับ ใส่พริกที่เราเตรียมไว้ครับ เผ็ดตามชอบเลยนะครับใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ กระเทียม หอมแดง ขั้นตอนนี้เราจะโขลกหยาบนะครับไม่ต้องให้ละเอียดดี ประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับ ไปผัดกันเลยครับ ขั้นตอนการผัดก็ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ นำพริกแกงที่เราตำไว้นะครับลงไปผัดให้หอมก่อนเลย ในขั้นตอนนี้ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนก็พอ พอหอมส่งกลิ่นดีแล้วใส่หมูสามชั้นของเราลงไปเลยครับ ทีนี้เร่งไฟเป็นไฟกลางได้ ผัดให้เข้ากันเลย หมูของเราก็เริ่มสุกมานิดหน่อยแล้วเราก็ใส่ น้ำกะปิกับน้ำตาลที่เราผสมไว้นะครับใส่ลงไปเลย กลิ่นหอมมากเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ใครจะปิดฝาไว้ก็ได้นะครับให้หมูของเราสุกดีแล้วก็เปื่อยสักหน่อยนะครับ พอน้ำเริ่มงวดแล้วเราก็ผัดสักหน่อยครับ ใส่น้ำมันหอยนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะที่เราเตรียมไว้ จากนั้นเราก็ใส่สตอ ที่ลวกแล้วลงไปได้เลยครับ ใบมะกรูดที่เราเตรียมไว้นะครับฉีกแล้วก็โรยลงไปครับ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดง เพิ่มสีสันด้วยนะครับ ผัดให้เข้ากัน เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับปิดไฟเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับสตอผัดกะปิใส่หมูสามชั้น ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆรับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ